เราควรต้องแก้ที่จุดไหน
EXO Meet and Greet Live in Bangkok ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
คนไทยสมัยนี้มันเป็นอะไรกันไปซะหมดนะ เอาแต่เห่อตามชาวต่างชาติ ทำไมไม่เอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ให้ต่างประเทศเขารับรู้กันบ้าง เอาแต่วัฒนธรรมนอกเข้ามา สักวันหนึ่งนะ วัฒนธรรมไทยจะสูญสิ้นไป คอยดูสิ
เที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ฮ่า คนไทยสมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม เอาของสูงมาทำเป็นตัวตลกได้ยังไง อย่างนี้มันผิดนะรู้ไหม แบนแบนแบนให้หมด แบนไปเลย เพราะแบบนี้ไง พอพูดถึง Thailand ชาวต่างชาติถึงได้รู้จักแต่แบบนี้ รู้แบบนี้แล้ว เราควรแก้ที่จุดไหน